การทำแผลนะครับปกติแล้วหมอแนะนำนะครับควรเช็ดแผลนะครับด้วยน้ำเกลือนะครับสะอาดที่ sterile นะครับเช็ดบริเวณแผลก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการทานะครับยาป้ายนะครับหรือว่าขี้ผึ้งที่มียาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อเนี่ยบริเวณแผลนะครับยาในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัว ointment นะครับเช่น Terramycin ointment นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบตาดีนนะครับใช้เช็ดแผลตามมาก็ได้เพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเองครับในเรื่องของการทายาลดรอยแผลเป็นนะครับหมอแนะนำนะครับว่าหลังหนึ่งเดือนเนี่ยก็ควรเริ่มทายาลดรอยแผลเป็นนะครับเพื่อทำให้แผลเนี่ยมันนิ่มมันไม่นูนครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เรามียาลดรอยแผลเป็นเนี่ยหลากหลายชนิดส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของซิลิโคนตัวเจลนะครับที่เราใช้กันมีน้ำนะครับมีความชุ่มชื้นของตัวแผลเป็นทำให้มันไม่แข็งมันนุ่มนะครับผ่านไปเนี่ยมันก็ทำให้แผลเป็นของเราเนี่ยมันเรียบมากขึ้นนะครับนั่นเองนะครับหากใครนะครับมีข้อสงสัยครับหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะสอบถามผมนะมาทางช่องทางต่างๆก็ได้นะครับเราพบกันในคลิปหน้าครับ